เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟิวี่นะครับผมก็เรามาแล้วนะครับสำหรับตู้วายที่เรารอตั้งแต่เมื่อวาน ตั้งแต่ตอนที่ไลฟ์มา ก็คือแบบว่าเปิดตัวอลังการมากสำหรับไอ้สามหนอกับโบลี่ที่ก็ที่มาใหม่กับ part หนึ่งวายปีนี้สำหรับปีนี้วายก็มีเหรียญใหม่เหรียญเหรียญสำหรับน่าจะเป็นมันน่าจะมีเรื่อยๆนะเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะเป็นระบบใหม่ด้วยแหละ ก็คือเหรียญที่เราสามารถเอาเหรียญพวกเนี้ยมาแลกกับตัวใหม่ได้ ก็คือปกติสมัยก่อน พวกเหรียญอะไรพวกนี้มันจะไม่สามารถแลกไอ้ตัวละครตัวใหม่ได้เลย แต่ว่าพอมันอัปเดตมาก็เป็นเหรียญใหม่นะ เป็นเหรียญเอ่อกรอบรุ้งที่สามารถแลกตัวละครใหม่ได้ ประมาณนั้นแหละ มา แล้วก็พูดถึงกาชาเราจะเปิดใครก่อนก็คือ เอ่อแป๊บหนึ่งนะ เราจะเปิดโบลี่ก่อนเพราะว่าผมชอบโบลี่มากกว่า ก็สำหรับโบลี่ คือตอนแรกผมแอบตกใจนะที่ที่ดูในไลฟ์เพราะว่า คือตอนแรกคิดว่ามันกาคือแบบเห็นในไลฟ์แล้วอยู่ดีโบลี่ออกมาแค่แอนิเมชันเปิดตัว แล้วก็จบอย่างนั้นโคตรงง แต่ความจริงก็คือไม่ใช่นะ ก็คือตัวละครนี้ไม่มีไม้ตาย ก็มีแค่ art เฉยๆก็เลยแป๊บเดียวนะ แต่พอแปลงร่างก็ดูดีขึ้นมานิดนึง แล้วก็เก่งเท่มาก บอกเลยตัวเนี้ยมันโคตรจะสุดสุดแกร่ง แล้วก็แทงโหดมากๆด้วย ก็สำหรับข้างตู้ตู้บอดี้ก็คือมีสามหน่อสีม่วง โกโกเบโกเบทั้ง แล้วก็โกฮังวายปีก่อนนะ แล้วก็เอ่อ <laughs> ดราก้อน Dragon Ball Z ไคโกคู ก็เฉยๆแล้ว ตอนนี้เล่นไม่ค่อยจะไหว แล้วก็คูลเลอร์ คูลเลอร์มันมันมันเก่าแล้วอ่ะ มันมันสองสองปีที่แล้ว มันมันก็ยังยังถามว่ายังเล่นได้มันก็โอเคนะ แต่ว่าก็คือมามา meta ตอนนี้มาเล่นด่านใหม่ๆอันนี้คือไม่น่าไหวแล้วจริงๆ แล้วก็โบลี่ตัวนี้ก็คือถ้า อี ซี เอ แล้วเก่งมาก แต่ว่ามีแล้วไม่เป็นไร แล้วก็ทาเลสตัวนี้ อี ซี เอ แล้วเหมือนกัน แต่ว่ามีแล้วไม่ต้องมาหรอก แล้วก็ที่เหลือก็เป็นข้างตู้ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร ก็คือในตู้ในตู้เนี่ยมีแค่ไอ้ตู้เนี้ยมีแค่คนเดียวที่อยากได้ก็คือโบลี่คนเดียวเลย ส่วนข้างบนน่ะตู้มันจะดูสวยกว่าดูดีกว่า ก็คือยังไม่ได้โกสามกับไม่น่าจะมีแค่โกสามแล้วก็พิโกโลพิโกโลข้างตู้ที่มาใหม่นี่ก็เก่งนะ เก่งใช่ย่อยเลยดูข้างตู้ดีกว่าตอนนี้ ก็คือหน้าตู้ตอนนี้ก็คือสามหน่อนะ standby เป็นวันพันแมน แล้วก็ข้างตู้พิโกโล exchange เป็นเบจิต้าตัวใหม่ แล้วก็จาวันบูตัวนี้ค่อนข้างเก่ง เก่งอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วก็โกสามตัวนี้ ไม่มั่นใจว่ายังเล่นได้อยู่ไหมแต่ว่าด้วยความเท่นะก็เลยอยากได้ แล้วก็เบจิโต้โวไว เอ่อไม่ต้องมาหรอกเอาจริง แล้วก็แปด แปดปี แปดปีก็ ก็โอเคถ้าถ้าได้ปลดทางอะนะ แล้วก็ตัวนี้ เอ่อ โวไวเหมือนกัน ก็ ไม่ต้องมาหรอก โกฮังไม่เบื่อแล้วแล้วก็ข้างตู้ไอ้ตรงนี้คือโบลี่ โบลี่เดอะคองเฟสตัวนี้ก็คือแบบได้ อี ซี เอ แล้วน่าจะเก่ง ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าความสามารถเป็นยังไงรอดู เอ่อเกมบอกอีกทีนึง แล้วก็โกสามซูเปอร์ อี ซี เอ ก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ที่เหลือเป็น เอส อาร์ ธรรมดา มาเริ่มที่โบลี่เลยดีกว่าไปเลย ห้าสิบแรก ก็คือจะเป็นตู้สเต็ปไม่ใช่สเต็ปอะเป็นห้าสิบฟรีหนึ่งอะ เหมือนตู้ทั่วไปเลย คุริลินกับเวจิต้า เฮ้ยฟิวชั่นไหม ไม่ฟิวชั่น เอ้ยอ๋ออันนี้น่าจะเป็นธีมของตู้เฉยๆนะ ก็ไม่มั่นใจว่าอันไหนที่มันการันตีอะไรบ้าง มันเป็นธีมของ Worldwide ก็เลยไม่ค่อยรู้ ต้องลุ้นเอา กลายเป็นลูกน้องลูกน้องทาเลส แล้วก็ โอเค เอส เอส อาร์ ธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรเลย มา ต่ออีกห้าสิบ รอบที่สองเรามีวันนี้เรามีหกร้อยเพชรนะ ไม่รู้ว่าเยอะขนาดนี้มันจะออกให้หรือเปล่าแต่เราจะสลับกันเรื่อยๆนะ ตู้ตู้ละสามร้อยไป สลับกันไปเรื่อยๆ แต่มันตินี่คือ คืออะไร กระจกแตกหนึ่งมีสองไหม ไม่รอบเดียวก็คือ น่าจะไม่ได้ลุ้นอะไร น่าจะแค่ เอส เอส อาร์ ธรรมดา ชัดเลย อืม คาลิฟลา เฉยๆมาออกมากัน ทำสูตร ทำสูตรนิดหน่อย กดห้าที กลับมาปึ๊บกด เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร อะไร เฮ้ย เอ้า โลเฟเฉย โลเฟเฉยรอคาเมคาเมห้าอีกเอ้า ฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไวไปปะ ไวไปปะ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ตายแล้ว ไวไปปะ <laughs> เอ้า <laughs> โอ้ โกวาส <laughs> ได้แล้ว โอ้ แคปเลย ล็อกด้วย <laughs> ได้โคตรเร็ว ก็ดีก็ดีจะได้ไปไอ้สามหน่อนั่นต่อ <laughs> ตกใจเลยมิติโลเซเฉย ไป รอบฟรี ให้มันจบจบ แล้วก็เดี๋ยวไปตู้ข้างบน ฮะ คุณลินมาเดี๋ยวอีกแล้ว ฮึบ ไป โบลี่ แล้วก็เป็นซุปเปอร์ไซย่า มันจะมีไอ้ร่างเบิ้มนั่นไหม ถ้าเป็นร่างเบิ้มนั่น อันนั้นน่าจะการันตีโดคังเฟสปะ เอ้ย น่าจะการันตีหน้าฟีเจอร์หรือเปล่า โอเค ข้าง ได้ข้างตู้มาโบลี่ ก็ถือว่าดีนะ จะได้เอามาปลดทาง เบบี้ แล้วก็ โอ้ย เฮ้ย โอเค ได้ อ่า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ต้องการ ช่วงนี้ต้องการทีม Android มาเล่นพอดีเลย ก็ได้ตัวนี้มาเล่น ก็ถือว่าดี อุ้ย ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มแฮะ <laughs> ได้ไวแล้วก็ค่อนข้างคุ้มสำหรับผมเลย มา มาหน่อย สามหน่อ ต่อเลย ปึ๊บ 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 ไป ขอข้างตู้ ข้างตู้พิกโลก็ยังดีนะ ข้าง ข้างตู้ อุ้ย ซาตานคีบู ยังไงเนี่ย ไม่แปลงร่าง เฉยเลย กระจกแตก หนึ่งที มีสองไหม ต้องสองอยู่แล้ว เพราะว่า ซาตานคีบูนะ การันตีอยู่แล้ว แอล อาร์ หนึ่งตัว แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไร มา ลุ้นเลย ฮึบ จะออกมาเลยไหม ไวๆเลยปะ เฟกเอาท์ มา ไวๆเลย จบๆ ให้มันจบๆไป อือ <laughs> โอเค ให้เป็น ซูเปอร์ อี ซี เอ ไป จบเลย <laughs> อุ้ย โอเค ได้บู ได้ปลดทางแล้ว <laughs> ก็ยังดี อุ้ย ได้ซ้ำอีกแล้ว พอแล้ว <laughs> พอแล้ว เอามาทำไมเยอะแยะ พอแล้ว หมดหรือยังเอ่ย โอเค แล้วก็ได้โกคูมาอีกตัวหนึ่ง โอเคเลย <laughs> ก็โอเคเลย ได้บูมา ได้ปลดทางครับผม หนึ่งตัว ไป กลับมาก่อน ทำสูตรสักหน่อย เผื่อจะฟุกได้เหมือนโบลี่ มิติโลเซ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็กลับมา ปึ๊บ ปึ๊บ ไป โอเค ไม่มีอะไร มันตีนี้ น่าจะ น่าจะใช้ไม่ได้แล้วแหละนะ <laughs> โบลี่ได้ไปแล้วอ่ะ น่าจะใช้ไม่ได้แล้วแหละส่วนนี้ ดวงหมดแล้ว <laughs> ทั้งก็ดอยสิบหก โห ก็อย่างน้อยก็ยังมีดวงหลงเหลืออยู่จากมันติที่แล้วนะเมื่อกี้ เอ่อ สามดูคังเฟส <laughs> โอเคได้ สิบหก กับ สิบแปด มา ต่อเนื่องเลย ไป เอ่อ ออกมาเร็วๆก็ดีนะ จะได้เหลือเพชรไว้ไปสุ่ม part สองต่อ เบจิต้ามา ฟิวชั่นหน่อย ฮืด เฮ้ย ฟิวชั่น ไม่ อืม โบลี่ แล้วก็ไซย่า มีพี่เบิ้มไหม เฮ้ย พี่เบิ้ม พี่เบิ้มมา พี่เบิ้มมา มาแล้ว มาโบลี่เบิ้มมา เอ่อ การันตีนะ ฟีเจอร์ใช่ไหม ลองดูว่าใช่หรือเปล่า มา หรือว่าจะได้เลย ต้องลุ้น จะออกมาเป็นใคร เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ ตัวนี้แหละ <laughs> ตัวนี้แหละ ไอตัวนี้แหละ แต่ว่าก็ดีนะ เพราะว่าผม เอ่อ เพิ่งสุ่มได้จากตั๋วฟรีไป ได้มาก็ได้ปลดทาง เพราะว่ามันได้ อี ซี เอ ในอนาคต แล้วก็อาจจะเก่งก็ได้ มา ฟรี ไป ฮึบ โอ้โห บินมั่ว บินมั่วเลย เฮ้ย โอ้ my god number one ด่ะ ฟิวชั่น เป็นบลู ไม่หรอก เป็นซูเปอร์ก็พอละ อือ ไปเลย คือด้วยความที่ว่า Dokkan Fest มันเยอะด้วยแหละ มันก็เลยแอนิเมชันเบจิโต้ออกง่ายไปหน่อย มันต้องมาลุ้นอีกว่าจะออกเป็นตัวอะไรนี่แหละ เฮ้ย What the fuck What the fuck Oh What the fuck เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ได้แล้ว ฮะ เอ้า ครบแล้ว เจ้ย อะเจ้ย แคปก่อน เฉยเลย ถึงไม่ได้ข้างตู้บิโล แต่ไม่เป็นไร เออ ได้แล้ว ครบแล้ว เฉยเลยอ่ะ ซะงั้น ปิดตู้ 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 สามร้อยนี้เหลือไว้ให้ part สองนะทุกคน <laughs> ดวงดีเกิน ได้เร็วเกิน เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part สองเลยดีกว่า ถ้าก็ใครที่ยังไม่ได้หรือว่ากำลังจะสุ่ม ก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ได้ไว้นะครับ <laughs> สู้ๆครับผม เจอกันทุกคน เจอกัน part สอง บ๊ายบาย